ครับผมนี่นะครับ จะมาเซตโหลดตัวนี้นะครับ Nmax สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตัวเดียวกันครับ นี่ตัวนี้โช้คยังไม่โหลดนะครับ เห็นปะโช้คยังไม่โหลด มันก็จะยาว อันนี้หัวโช้คเดิมน็อตเดิม ไม่มีโผล่ นะครับ ไม่มีโผล่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ตอนนี้ก็ถอดโช้คออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ แล้วถ้าเราจะโหลดเราต้องตั้งไฟหน้าขึ้นด้วยนะครับ นี่ ตั้งไฟหน้าขึ้นด้วย ครับเนี่ยเดี๋ยวเรามารื้อ เซตน้ำมันกันก่อน เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าโหลดแล้วกับไม่โหลด มันจะสั้นจะยาวกว่ากันยังไง โอเคนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราถอดสปริงออกแล้ว เนี่ย ก็ถ่ายน้ำมันออกให้หมดเกลี้ยง เดี๋ยวเรามาถอดแกนใส่ตัวโหลดกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอดแกนออกมาแล้ว กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ ถอดแกนออกมาแล้ว เออ นี่ครับ ถอดแกนออกมา เดี๋ยวเราจะใส่ตัวโหลดนะครับ โทษทีกล้องไม่โฟกัส อันนี้เราไม่ได้ตัดต่อนะครับ แค่ stop วิดีโอหยุดไว้ นี่ครับ โช้คโหลดแล้วกับยังไม่โหลด ตัวนี้โหลดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะดึงให้ดู เนี่ยนะ เนี่ยมันสุดแค่นี้ อันเนี้ย นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันทีเดียวเลย โอเคครับ นี่เรามาเติมน้ำมันกันเลย วาย เอส เอส น้ำมันโช้คนะครับ นี่ก็ใส่ประมาณนี้ครับ เผื่อติดหลอดติดอะไรด้วย ก็ใส่ประมาณ แปดสิบห้า มิลลิลิตรครับ ค่อยๆเทนะครับ ก็เผื่อมันติดหลอดติดอะไรวัดด้วยครับ เดี๋ยวพยายามจะเทให้หมดอะ ทุกหยด โอเค เดี๋ยวมาดูต่อกันตอนใส่เสร็จ เดี๋ยวใส่สปริงก็ต้องก่อนใส่สปริงก็ต้องทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ไล่น้ำมันไล่อากาศให้มันออกให้หมดจากกระบอกโช้คนะครับ โอเคครับ แล้วก่อนทำการประกอบโช้คเราก็ประกอบสปริงอะไรแล้วเราจะประกอบเข้ากับแผงคอ เราก็ต้องตั้งไฟหน้าให้มันยกขึ้นก่อน นะซ้ายขวาคือไฟต่ำ ตรงกลางคือไฟสูง เดี๋ยวเรามาตั้งด้วยเบอร์แปดครับ ของผมมีเบอร์แปดจะง่ายหน่อย หมุนลงคือไฟยกขึ้นนะครับ สิบแก๊ก โอเค อันนี้ก็ประกอบสปริงอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบโช้คเข้ากับตัวรถดีกว่านะครับ เนี่ยโอเคครับ นี่ประกอบเข้าไปกับแผงคอหมดแล้ว แกนโช้คจะสั้นลงครับ เพราะว่าโหลดไป หนึ่งจุดสาม นิ้ว นี่ เดี๋ยวเรามาดูหัวโช้ค หลายคนสงสัยว่าทำไม นี่ครับ มองไม่ค่อยชัด นี่ครับ หัวโช้คเหมือนเดิมครับ ใส่น็อตสี่ตัวเหมือนเดิม หัวโช้คเหมือนเดิม เลี้ยวไม่ติดไฟครับ นี่ ดู ไม่ติดครับ เมื่อว่าเราใส่น็อตตัวเดิม อ่า หลายคนสงสัยว่าเลื่อนแกนไหม ไม่ได้เลื่อนครับ ถ้าเลื่อนปุ๊บติดไฟเลยครับ นี่ จะติดไฟเลย อันนี้คือปกติครับ เลี้ยวได้ปกติ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทรงตอนที่ประกอบ บังโคลนประกอบล้อเสร็จแล้ว อีกทีนะครับ นี่ครับ โหลดเสร็จเรียบร้อย ทรงออกจะรอหน่อย ไม่หน่อยอะ รอเยอะเลยเนี่ยดูหน้า โอเค แกนโช้คก็จะเหลือ เยอะหน่อยครับ เพราะว่าโหลดแค่หนึ่งนิ้วกับสามมิล เพราะว่ามันใช้งานจริง ใช้งานจริง ช่วงยุบตัวจะเหลือเยอะครับ ถ้าโหลดสองนิ้วก็ได้ครับ โหลดนิ้วครึ่งก็ได้ แต่เวลาขี่มันจะกระด้างนะครับ ใครเอาผมทำให้ได้ครับ นี่ครับ รอๆเลยครับ ดูทรงครับ โอเคนะครับ